มาเก็บบักถั่วอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง เว้นมือเดียวหนึ่งพี่น้องเบิ่งดู หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ เว้นมือเดียวหนึ่งได้นี่ พูดละ หน่วยค่ะพี่น้อง เว้นมือเดียวใหญ่เต็มเลยบาดนี้เอา เก็บข้องเดียวได้ตั้งว่าตาหนึ่งแล้วพี่น้องจ้า เฮ้ยเก็บข้องเดียวได้กระตาหนึ่งแล้ว เบิ่ง เต็มตาแล้วนี่ อืมพุ่น เก็บไปขายจ้ะพี่น้อง หน่วยเขาค่ะ เอาไปมัดอยู่บ้าน หน่วยเขาอาจจะบ่เหยียดตรงคือจังบักถั่วฝักยาวคักปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความยาวก็ บ่ถึงขั้นสั้นเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าสั้นก็มีสั้นมี มียาวปะปนกันไปจ้ะเพราะว่ามันดก มันดกเกินประมาณ ดกคักดกแน่จ้ะพี่น้องมันออกมาเป็นชุด ออกมาเป็นชุดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เก็บก่อน หน่วยสั้นนี่เก็บออกเลยค่ะพี่น้องมันจะได้ปรุงไอ้ชุดใหม่ออกมาเนาะถ้าเราบ่เก็บออกมันก็ มันก็สิรั้งมันสิบ่ปรุงชุดใหม่ออกจ้ะเราจั่งไปคัดเลือกออกเอา คนละหน่วยอากลากอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งมันเป็นชุดชุดเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เนี่ยค่ะ หามื้อนี้เก็บ ปลูกแบบบ่ได้ยกร่องเด้อจ้าซุมนี่ ก็บ่ดีปานใดดอกพี่น้องเฮาหน้าฝนน่ะบ่ยกร่องเนาะ ถ้าฝนนำมาคักๆหลายมันก็สิตายเพราะนั้นทางในก็บ่อึดหน่วยเนาะนี่ คันมันดกคักหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง มันก็สิหน่วยบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ถ้าปุ๋ยเฮาบ่ถึง ถ้าอยากให้มันตึงเบิดก็ต้องปุ๋ยถึงเนาะ อันนี้คือธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติคักธรรมชาติแน่เด้อเบิ่งเบิ่งหญ้าดู แต่ว่าก็เป็นหน่วยให้ดกคือเก่าจ้ะ สายพันธุ์นี่ ตอบโจทย์สำหรับยายแหม่ม เพราะยายแหม่มเป็นคนยากเวียกหลายอย่างเนาะ ตอบโจทย์ เหน็บๆไว้แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นเซยพู้นน่ะ บ่ต้องมางมมัน แต่ว่าถ้าผู้ใดเพียรดีๆนี่บ่แม่นได้น้อยเด้อพี่น้องผู้ใดเพียรดีๆนี่ไร่หนึ่งนี่บ่ได้น้อยเด้อจ้ะเก็บขายอยู่พอปานนั้นก็บ่เบิด อันนี้ไร่ไอ้ประมาณสามงานเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพื้นที่มันไร่หนึ่งแม่นบ่ก็ปลูกบักแตงไปน้อยหนึ่ง บักแตงก็บ่งามดอกจ้ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพาไปเอาหมกนั่นโอ้เต็มตาแล้วบัดนี้ นึกว่าสิบ่หลายเอากระตามาอันเดียว อืม นึกว่ามันสิบ่ทันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันดกคักอีหลีใด มื้ออื่นก็ได้เก็บอีกเดะนี่ มื้ออื่นก็ได้เก็บอีกแท้ๆเลยนี่เพราะว่าหน่วยกระเทินนั่นบ่ทันได้เอาเทื่อเพราะว่ามันหลายบ่มีกระตาใส่ แสดงว่ามื้ออื่นก็ต้องได้เก็บอีก หน่วยใหญ่เด้จ้ะนี่บ่แม่นหน่วยน้อยเด้ พุ่นน่ะเกือบเท่อนิ้วมือเราเนาะ เกษตรทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอย่างหนึ่งที่สร้างรายได้ให้เราได้แบบ ถ้าสิว่าเป็นกอบเป็นกำมันก็สิเว้าโพดเนาะ ก็คืออยู่ที่เรานั่นล่ะความขยันของเรา ว่าเราสิบริหารจั่งใดสำหรับการเฮ็ดเกษตรพี่น้อง เฮ็ดเกษตรก็ได้เงินคือกันเด้อค่ะ ได้เงินแถมเรา บ่ต้องซีเรียส เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันอาจจะบ่เห็นผลเร็วปานใดดอกจ้ะพี่น้องเฮ็ดเกษตร แต่ว่ามันมั่นคงค่ะ อืมขอวางไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันมันอันนั้น มันเต็มกระตา มันตรงกับ สุภาษิตเลยเด้พี่น้องอันเฮ็ดเกษตรนี่คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานพี่น้อง คือเราต้องใช้ความพยายามขั้นสูง การเฮ็ดเกษตรนี่อันนี้เป็นโรคตัวนี้เนาะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนคิดว่าการเฮ็ดเกษตรโอ้ยจะแม่นง่ายปลูกลงปลูกลงก็ได้กินโลดว่าซั่น ที่จริงแล้วมันบ่แม่นพี่น้องบัดได้มาเฮ็ดซะแท้น่ะ ความผิดพลาดนี่เต็มไปเบิดจ้ะถ้าเราบ่มีความรู้ในการเฮ็ดเกษตรเนาะ เฮ็ดเกษตรก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถความ พิจารณา ของเราอยู่เดะจ้ะพี่น้อง ก่อนสิมา ก่อนสิเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จได้บ่แม่นว่า คิดอยาก ปลูกอิหยังลงไปจั่งซี้ก็หวังหวังว่ามันสิได้โลดจั่งซี้พี่น้องมันมันบ่แม่นเด้อค่ะ มันบ่ได้โลดดอกจ้า มันต้องเรียนรู้หลายอย่างหลายแนว เกษตรพอเพียงนี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็ว่าโอ๊ยเกษตรพอเพียง พออยู่พอกิน มันแม่นอยู่จ้ะพออยู่พอกินแต่ว่าแต่ว่า เงินเงินเราก็ต้องได้พร้อมเดะจ้ะเฮ็ดเกษตร ได้พออยู่พอกินแล้วก็ต้องมีเงินพร้อมเดะจ้ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของเราก่อนหน้าที่เราสิมาเฮ็ดเกษตรหรือ ก่อนหน้าที่เราที่ อ่าศึกษาเรื่องการเกษตรแล้วเฮ็ดให้มันลงตัวได้นี่คือเรา เราอาจจะคิดว่าไปกู้กู้มาแม่นบ่แล้วเราเอามาลงทุนในการเฮ็ดเกษตรพี่น้อง แล้วเราคิดว่ามันสิได้ผลออกมาเลยแบบ ลงทุนไปแล้วจะต้องได้ผลจั่งซี้พี่น้องที่จริงแล้วมันมันกลับด้านเนาะพี่น้องเนาะ มันกลับด้าน บัดทีนี้การเฮ็ดเกษตร เราหวังผลจั่งซั้นแล้วมันบ่ได้ดั่งใจเรานี่นี่ล่ะค่ะ คือเป็นอุปสรรค ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนเฮ็ดเกษตรพี่น้อง บาดทีนี้ สำหรับยายแหม่มแล้วก็เคยล้มเหลวมาอย่างคักแน่คือกันเด้จ้ะพี่น้อง คือไปกู้เงินแม่นบ่ไปกู้เงินเอ่อ ธกสนี่ล่ะกู้มาเรียบร้อยมาลงทุนนั่นนี่ ลงทุนแล้วมันบ่ได้ผลตามที่เราตั้งอกตั้งใจไว้พี่น้องจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้เราน่ะเป็นหนี้ แล้วเป็นหนี้แล้วเอ่อเราจะแก้ปัญหาจั่งใดการแก้ปัญหาของยายแหม่มเนาะส่วนตัวเลยพี่น้องจ๋าเราบ่ไปกู้เพิ่มและมาบริหารจัดการให้มันถูกต้องบัดนี้ถูกต้องจั่งใดใช้ระยะเวลาและความอดทนอย่างขั้นสูงพี่น้องคือจั่งยายแหม่มเฮ็ดซุมื้อนี้ล่ะจ้านี่ หนึ่งเราก็จะต้องหาอาชีพเพิ่มเติม จากที่เราเคยปลูกมันปลูกอ้อยแม่นบ่ ปลูกมันปลูกอ้อยอย่างเดียวพี่น้อง เราจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ปลูก เอ่อของที่เราใช้ประจำวันซะก่อน อันดับแรกของยายแหม่มก็คือ หาอาชีพที่มันมีเงินรายวันรายเดือนพี่น้องรายวันรายเดือนเนาะอย่างบักถั่วของยายแหม่มปลูกอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเงินรายวันให้ยายแหม่มได้เป็นอย่างดีที่สุดนี่คือยายแหม่มถือว่ามาถูกช่องทางเนาะ อ่าโอเคได้แล้วเงินรายปีของเราก็มีอ้อยอ้อย ยายแหม่มบ่ปลูกหลายเลยค่ะพี่น้องปลูกนิดเดียว พอดูแลไหวเพราะว่าเราต้องเอ่อเราเลือกที่จะเฮ็ดหลายอย่างแล้วถ้าเราปลูกแต่อ้อยอย่างเดียวหรือว่ามันอย่างเดียวบัดได้ขาดทุนมันขาดแบบย่อยยับเลยเด้พี่น้องจนว่าเบิดโตได้คือกันจ้ะ เนาะเพราะฉะนั้นยายแหม่มจะปลูกอ้อยแค่นิดหน่อยและก็ปลูกมันนิดหน่อย บัดนี้อันเงินราย ถือว่าตอนนี้เป็นเงินรายเดือนของยายแหม่มได้แล้วก็คือปาล์มน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราห้าปีที่แล้วเราตัดสินใจปลูกปาล์มน้ำมันไปนี่ คนก็หัวขวนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยปลูกปาล์มว่าซั่นแทนข้าว ปลูกในไร่นาเด้อพี่น้องเด้อปาล์มน้ำมันนั่น คนหัวขวนว่าเป็นหยังคือคิดได้ เอาปาล์มน้ำมันมาปลูกแทนข้าวแทนที่สิเอาไว้ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกนั่น ยายแหม่มบ่ได้สนใจเด้อพี่น้องเด้อ ในคำเว้าของคนเพราะว่าการขาดทุนก็แม่นเฮาได้กำไรก็แม่นเฮานั่นล่ะจ้ะ เนาะก็บ่ได้สนอกสนใจเนาะว่าผู้ใดสิเว้าจั่งใดตัดสินใจเฮ็ดเลยจ้ะ เฮ็ดทั้งๆที่ เอ่อ ผู้เฒ่าโบราณเนาะพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้เห็นด้วยดอกจ้า เพิ่นว่า เออเฮ็ดให้อึดข้าวจั่งซี้นะพี่น้อง ทีนี้มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ใน มันก็แม่นความเพิ่น มันเข้าทางเพิ่นมาห้าปีพี่น้อง ห้าปีที่เพิ่นเว้ากรอกหูเนาะว่า อืม อึดข้าว ห้าปีมันก็อึดอีหลีจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันก็ได้ซื้อข้าวกินนั่นล่ะที่เพิ่นความเพิ่นว่าอึดข้าวอึดข้าวแล้วการที่เราดิ้นรนหาเงินซื้อข้าวกินน่ะมันก็บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้พี่น้องเออก่อนที่ปาล์มเราจะได้ขาย เราก็ฟังไว้ซื่อๆเราก็บ่ได้โต้แย้งเพราะว่าเราก็ได้หาเงินซื้ออีหลีเนาะจ้ะ อ่าเราบ่ได้โต้แย้งอิหยังทั้งนั้นเนาะแต่ว่าหลังจากที่ ปาล์มได้ผลผลิตเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เพิ่นก็เงียบแล้วล่ะผู้เฒ่าเนาะ <laughs> เพิ่นเงียบแล้ว <coughs> อืม เพราะว่าเราเรามีผลผลิตรายเดือนเป็นเราสิตีเป็นว่า รายเดือนจ้ะพี่น้อง ตีเป็นรายเดือนเพราะว่าสิบห้ามื้อเนาะเราตัดเทื่อหนึ่งจ้ะ อ่าเป็นเงินรายเดือนของเราแล้วนี่คือความต้องใช้ความอดทนขั้นสูงสุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการเฮ็ดเกษตร ว่าจะได้มาแต่ละอย่างบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะปาล์มน้ำมันเราก็โอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคแล้วที่นี่ โอเคแล้วเราสิหยุดอยู่แค่นั้นบ่บ่จ้ะ เราก็ จะต้องมีเงินรายวันอีกชนิดหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้อง บักถั่ว ถามว่าเป็นหยังคือรกรกจ้ะสร้างมันเราเหลือพื้นที่หนึ่งไร่ไว้ถ้าปลูกเป็นเงินรายเดือนเรา เวลาที่เราจะมา บำรุงรักษาเขาน่ะมันมันก็บ่หลายปานใดดอกจ้ะเราก็เฮ็ดไว้แบบนี้ล่ะนี่รกๆแน่นี่เนาะ รกแน่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผลผลิตได้คือเก่าจ้ะ มันอยู่ที่แนวคิดของเราน่ะเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่แนวคิดว่าเราสิคิดแล้วก็บริหารไปจั่งใด การเฮ็ดเกษตรนี่คือเราต้องเป็นผู้ผู้บริหารผู้จัดการผู้ผลิตผู้ การตลาดแม่นเราเบิดจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราบ่ต้องไปสนอกสนใจอิหยังเนาะบริหารของเราไป ถามว่าผิดพลาดแน่บ่ซั้น รับรองได้เลยจ้ะว่าความผิดพลาดหลายมาก ความผิดพลาดในสิ่งที่เราเฮ็ดน่ะ หลายค่ะพี่น้องบ่มันบ่น้อยจ้ะ หลายมากๆอยู่ที่ว่า พอเราผิดพลาดแล้ว เฮาสิปรับปรุงจั่งใดนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจ้ะ พอผิดพลาดเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาปรับปรุงบัดนี้ อืมนั่นแหละค่ะ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นปรับเคยขาดทุนหม้องนี้อ๋อในเมื่อหม้องนี้เฮาขาดทุนเฮาก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการและวิธีเฮ็ด การเกษตรบ่ง่ายเดะจ้ะพี่น้องซั่วสิได้เนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพาเก็บบักถั่วแล้วก็ ไปขายเนาะว่าแต่ละมื้อเฮาได้เท่าใดเท่าใดสิมาเล่าให้พี่น้องป้องปายฟังเนาะ ว่ามันได้จั่งใดเนาะบักถั่วมันได้ราคามันขายแล้วมันได้จั่งใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ไป ไปเก็บซะก่อนมันสิบ่แล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับ รับฟังยายแหม่มเนาะขอบคุณหลายๆจ้า